ซื้อขันตีไข่เยอะมาเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนดีกว่า อือหือเดี๋ยวค่อยกลับมากิน ได้เวลากินแล้ว เฮ้ย ขนมแม่หายไปไหน ใครเอาขนมของแม่ไป ซูกัสเอาขนมของแม่ไปกินเหรอ ทำอย่างนี้ได้ยังไง
หนูไม่ได้เอาไปค่ะ
ไม่ได้เอาไปได้ไงไหนดูซิ เอาไม่มีจริงๆด้วย
แม่เป็นอะไรเนี่ย อืมอร่อยจังเลย อืม เฮ้ย เอาเปลือกไปทิ้งก่อนดีกว่า
ใครมาทิ้งขยะตรงนี้เนี่ย เฮ้ย
ขันตีไข่เยิ้มหายไปไหนเนี่ยหาตั้งนานยังไม่เจอเลย เอาไปวางไว้ตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยใครโทรมาอีกเนี่ย วันนี้มันวันบ้าอะไรเนี่ย ฮัลโหล
เมย์เห็นขนมขันตีไข่เยิ้มแม่ไหม
ว่ายังไง ไม่เห็นหรอกค่ะแม่
ฮะ นี่ไง เมย์ทำไมถึงแอบกินขนมแม่ เมย์รู้ไหมว่าแม่หิวขนาดไหน
ไม่ไม่ใช่นะคะแม่ แม่ใจเย็นๆก่อนค่ะ
เฮ้ย หืม เตตัส
ผมขอโทษค่ะแม่
ขนมเหลือแค่นี้เองเหรอ มานี่เลยแอบขโมยขนมแม่กินเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ลืม
แม่ครับผมขอโทษ
ไป
โอ้ยเตตัสสงสัยจะต้องโดนหนักแน่เลยวันเนี้ย